สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ วันนี้แม่หมอยังไม่มีหัวข้อเลย ขอให้พลังงานของพวกคุณช่วยบอกแล้วกันเนาะว่าวันนี้แม่หมอจะทำหัวข้ออะไร พลังงานของคุณเป็นแบบไหน อยากจะพูด อยากจะ เหมือนเพื่อนนะได้มานั่งคุยกันแล้วกัน ขอให้เป็นในลักษณะนั้นนะคะ แม่หมอจะใช้ไพ่สองสำรับนี้นะคะ ในการอ่าน พลังงานในวันนี้ ก่อนอื่นแม่หมอขอเช็ค พลังงานของคุณผ่านสัญลักษณ์นะ ขอเช็คพลังงานของพวกคุณผ่านสัญลักษณ์ กีตาร์ก็มานะ มีคนเล่นดนตรีด้วย มีคนเล่นดนตรี ชีวิตบางคนเปลี่ยนแปลง อยู่ในช่วงของความเปลี่ยนแปลง คุณเป็นคนที่มีจิตใจดี มีเมตตา เป็นเหมือนนางฟ้าเทวดา อุ้ยเหมือนดนตรีมาจัดเต็มมาก พลังงานที่แม่หมอ สัมผัสได้ก็คือคุณเป็นคนที่ใจดี ชอบเสียงดนตรีนะ ถ้าไม่ใช่คนเล่นดนตรีก็ชอบดนตรีมาก เวลาอ่านหนังสือก็จะต้องเปิดดนตรีไปด้วยถึงจะอ่านเข้าใจ เวลามันอ่านเข้าใจกว่าไม่ได้เปิดดนตรี บางคนใช้เสียงดนตรีบำบัด บางคนเล่นดนตรี บางคนร้องเพลง ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญน่ะ คุณเป็นคนที่จิตใจดีมากๆ จิตใจดีมีเมตตา เป็นคนมีเซนส์ ไม่ชอบทะเลาะกับใคร <laughs> ไม่ชอบมีประเด็นกับใคร ถ้าเป็นไปได้เลี่ยงที่จะมีประเด็นเลย ชอบทำงานเบื้องหลัง ชอบ ปิดทองหลังพระ อะไรแบบเนี้ย ตัวเองรู้สึกดีอ่ะ ไม่ต้องมีให้ใครเขารู้ก็ได้ว่าตัวเองทำอะไรอะไรแบบเนี้ยนะ แต่รู้สึกดี รู้สึกมีความสุข แล้วมันคือความภาคภูมิใจ มันคือพลังงานที่ก่อเกิดให้คุณมี power มากขึ้น ถ้าคุณให้ความรักกับใคร ให้ความรู้สึกดีๆกับใครไปเนี่ย มันทำให้คุณใจฟู นิสัยใจคอของคุณเป็นแบบนั้น มาเพื่อ ทำให้คนอื่นได้มีความสุข ไม่ว่าจะสายอาชีพอะไร คุณมาเพื่อทำให้คนอื่นได้มีความสุขในผลงานของคุณ นะคะ นี่คือ พลังงานของคุณคร่าวๆจากสัญลักษณ์นะ แล้วมาดูกันนะคะว่า ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติม ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ วันนี้คุณอยากบอกอะไร คุณอยากพูดคุยอะไรกับแม่หมอบ้าง King of Cups Queen of Pentacles Temperance พลังงานของคุณดีมากเลยนะ เป็นพลังงานของราชาราชินีขึ้นมาถึง2ใบแล้วก็ Temperance คือตอนนี้พยายามที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองเข้าไปอยู่ในจุดที่ดีที่สุด เข้าไปอยู่ในจุดที่ตัวเองพอใจที่สุด เข้าไปอยู่ในจุดที่มี vibration ที่มันดีๆบวกๆอ่ะ อดทนกับสถานการณ์รอบข้าง ในความอดทนไม่ได้อดทนแบบอึดอัด แต่คุณอดทนแบบมีสติปัญญา ปล่อยวาง ไม่ถือโทษโกรธใคร ถึงแม้บางครั้งจะมีคนที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึก ต้องถอนหายใจอยู่บ้างอะแต่คุณก็ช่างมันเถอะอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยช่างมันเถอะ เดี๋ยวก็ผ่านไป เพราะมันก็เป็นแบบนี้ทุกครั้งไม่ว่าจะเจอกรณีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็ผ่านไปจริงๆเนี่ยคุณปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่ในจุดที่ดีมากๆเลย อยู่ในจุดที่มั่นคงแล้วก็สบายใจ นี่คือพลังงานของคุณ นี่คือพลังงานของคุณที่อ่านเพิ่มเติมนะแล้วดูซิวันนี้มีเรื่องอะไร ที่จะพูดคุย เดทมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจริงๆนะ อดทนนะคะ ไม่ว่าในตอนนี้พวกคุณจะเจออะไรกันบ้าง และหลายๆคนเจอความหงุดหงิดใจ หลายๆคนเจอบททดสอบในเรื่องของสภาวะอารมณ์ เยอะมากๆนะคะ ก็เดี๋ยวมันก็ผ่านไปจริงๆ เดทเกิดขึ้นมาเนี่ย สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นอ่ะ มันกระตุ้นความรู้สึกกระตุ้นจิตใจเราให้โกรธให้โมโห ให้หวั่นไหว ให้เซนซิทีฟใดๆก็ตามอ่ะ บอกกับตัวเองว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป The Empress Two of Pentacles Three of Wands ได้สำรับเป็น The Chariot สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณนะ ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลง เรียกได้ว่าคือพลิกชีวิตเหมือนกันอะถึงแม้มันจะไม่ใช่ว่าสถานการณ์ภายนอกมันพลิกนะ แต่ภายในมันพลิก มันพลิกข้างในคุณด้วยอะมันพลิกความรู้สึกนึกคิด มันพลิก mindset มันพลิกทัศนคติ คุณเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี ใจดีขึ้น ใจดีกับตัวเองมากขึ้น ใจดีกับคนรอบข้างได้มากขึ้น ปรับความเข้าใจกับ หลายๆคนได้ อย่างกับพลังงานที่มันออกไปตอนแรกที่แม่หมออ่านไปนะแม่หมอรู้ได้เลยว่าคุณพยายามที่จะมองแง่ดี และสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณมันก็เป็นแง่ดีจริงๆอะ ชีวิตแต่มันอาจจะยากบางส่วน แต่คุณคิดว่า มันต้องง่ายสิ สมมติบางเรื่องที่มีคนทำไม่ดีกับเรา มีคนทำไม่ถูกใจ มีคนเขาพูดไม่ถูกไม่เข้าหูบ้างทั้งนี้นิสัยไม่ดีบ้างเนี่ย คุณก็เลือกที่จะไปมองข้อดีเอาอะ เพื่อใครอะเพื่อตัวคุณเอง คุณรู้สึกว่าฉันจะทำเพื่อตัวเอง ฉันไม่เครียด ฉันจะไม่อยากจุกจิก ฉันจะไม่อยากจู้จี้ ฉันจะไม่อยาก สร้างปัญหาในเรื่องเล็กๆน้อยๆให้บิวให้เป็นเรื่องใหญ่ คุณมองเห็นมันแล้ว คุณมองเห็นปัญหา ถ้าคุณไปโฟกัสที่ปัญหาเล็กๆน้อยๆอยู่ มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ มันไม่ใช่แค่ปัญหาในเรื่องเดียวนะ มันหลายๆปัญหาที่มันจุกจิกกวนใจที่เข้ามาตกกระทบคุณในแต่ละวันน่ะ คุณผันปัญหานั้นให้มัน มาลายหายไป เปลี่ยนให้มันมาเป็นความรู้สึกดีๆ แล้วมองในแง่ดี เขาเรียกว่าการมองโลกในแง่ดี หรือจะเรียกว่าโลกสวย ก็เป็นสิ่งที่ดีดีกับตัวเอง ไม่ได้ดีกับใครเลย บางคนที่เขาถ้ามีใครสักคนมาบอกกับคุณโลกว่าคุณโลกสวย เธอก็เป็นคนดีเกินไปอย่างเงี้ย คุณไม่ต้องไปโกรธเขาหรอก มันดีกับตัวเองอ่ะ ก็ปล่อยให้เขา โลกไม่สวยไป ปล่อยให้คนคนนั้นเขาเป็นคนไม่ดีไป ในเมื่อเขารู้สึกว่า เราพยายามที่จะปกป้องความรู้สึกของตัวเองโดยการแบบช่างมันเถอะเนี่ย แล้วเขามาบีบบังคับเราว่าเธอมันเฉยเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ย เธอมันดีเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เลือกที่จะปล่อยวางตรงนั้นไปเลยนะ นี่สำหรับเป็นกรณีของคนที่ สมมติคุณเจอปัญหาร่วมกันกับคนในครอบครัว คนที่มีประเด็นด้วยเขาเป็นคนอื่น สมมติเขาเป็นคนอื่นเนี่ย เขามามีประเด็นกับคุณน่ะ แล้วก็คนในครอบครัวของคุณ แล้วคุณรู้สึกว่าช่างเขาเถอะ ปล่อยเขาเถอะ เขาก็ยังมีดีตรงนั้นนะ เขาก็ยังทำตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่คนในครอบครัวของคุณ คนข้างๆคุณ เขารู้สึกว่าไม่ได้ต้องจัดการอะไรอย่างเงี้ย บังคับให้คุณจัดการหรืออะไรอย่างนี้ ก็มันก็เหมือนเป็นปัญหาสองด้าน เป็นปัญหาทั้งคนในครอบครัวแล้วก็ทั้งคนข้างนอกด้วย คุณจึง balance คุณจึงรู้สึกว่าถอนหายใจแล้วก็บอกช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป คุณบอกตัวเองด้วย แล้วก็บอกคนข้างๆคุณด้วย โดยที่ไม่ใส่ใจกับ เรื่องภายนอกเล็กๆน้อยๆเลย แล้วมันทำให้คุณเติบโต มันทำให้คุณพัฒนา มันทำให้สิ่งที่คุณมีอยู่เฉพาะตรงหน้าเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นงาน ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือใดๆก็ตาม มันพัฒนาขึ้นไปอีก มันง่ายขึ้น มันไปไวขึ้น มันไม่มัวมา จุกจิก หรือไม่มัวมา จะต้องแก้ไขปัญหา จะต้องไปอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่เลยอ่ะ คุณโฟกัสแบบมุ่งมั่น โฟกัสเอาความสำเร็จอย่างเดียว เอาสิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นกับคุณจริงๆอย่างเดียว The Chariot อะ มุ่งหน้าอย่างเดียว อะไรกับอะไรจุกจิกกวนใจไม่เอา ไม่ใช่ประเด็น ไปที่เป้าหมายสำคัญอย่างเดียว และคุณรู้ว่าเวลามันจะช่วยเยียวยาทุกอย่าง เดี๋ยวมันก็ผ่านไปจริงๆ เดี๋ยวก็ลืม Three of Cups ดีกันไว้ มนุษย์เราไม่ได้อยู่ ตัวคนเดียว ส่วนใหญ่ไม่ได้ปลีกวิเวก ถึงจะปลีกวิเวกก็ต้องมีครอบครัว อย่างน้อยอ่ะ คนที่ มีอิทธิพลกับเราอยู่ตรงหน้าเราก็ จริงๆแล้วไม่เกิน 20 คนนะ ในตั้งแต่เราเด็กๆเลยเนี่ย จนถึงเราหมดวาระบนโลกมนุษย์ใบนี้ เราก็ไม่เกิน 20 คนที่เรายังจำเขาได้ ถึงเราจะเจอเพื่อนนะ แต่สมัยนั้นสมัยนี้ แต่ส่วนใหญ่เราไม่ได้ มีเขาอยู่ในเฟรมของหนังชีวิตของเรา คนที่อยู่ ในบทละครของเราก็มีไม่กี่คน ดังนั้นถ้าอยู่ตรงหน้าของคุณ รักษาความรู้สึกดีๆ ตรงนั้นไว้ ไม่ว่าคนที่เข้ามามีประเด็นหรือเข้ามาในชีวิตของคุณเขาจะอยู่กับคุณช่วงระยะเวลาสั้นหรือยาวใดๆก็ตาม รักษาความสัมพันธ์ที่ดี รักษามิตรภาพ รักษาความรู้สึกที่ดี เหมือนกับว่าวันหนึ่งถ้า สมมติมีงานใดงานหนึ่งที่มาทำเฉพาะกิจเนี่ยกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย คุณก็รักษาความรู้สึกดีกับคนคนนั้นไว้ ว่าวันหนึ่งเราไม่ได้แบบหมดภารกิจแล้วก็คือออกไปไม่เจอกันแล้ว บางคนไม่เจอกันเลย มาเจอกันแค่ครั้งเดียว ทำภารกิจกันแค่จุดเดียวอะไรอย่างเงี้ย มาซื้อขายมาพูดคุยกันแค่ครั้งเดียว เขาก็หายไปจากชีวิตเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ขอให้เป็นการหายไปแบบเก็บความรู้สึกดี คุณจะเป็นแบบนั้น และคุณก็อยากทำแบบนั้น แม่หมอว่าคุณเป็นคนที่จิตใจดีจริงๆอ่ะ จิตใจดีมากๆ อ่อนโยน The Fool เพราะอะไรคุณถึงเป็นแบบนี้รู้ไหม เพราะว่าคุณต้องการอิสรภาพ คุณไม่ต้องการเข็นเคี่ยวกับใคร เพราะคุณรู้สึกว่ามันเป็นการครองอัตตา The Fool เป็นไพ่ใบเดียวที่อัตตาน้อยมาก ที่แม่หมอสังเกต The Fool The Fool ที่แบบหลุดทั้งดีทั้งไม่ดีอ่ะ ไม่ได้ถืออะไรไว้เลยอ่ะ ไม่ได้ถืออะไรไว้เลย เป็นไพ่ที่เบาสบาย คุณอยากที่จะเบาสบาย ไม่ยึด ติดในความดี ไม่ยึดติดในความไม่ดี คุณอยากมีอิสรภาพ แบบ เดินสายกลาง เป้าหมายของคุณน่ะ <laughs> คุณต้องการเดินสายกลาง และทีนี้พอต้องการเดินสายกลางปุ๊บ คุณจึงไม่รู้สึก ตัดสิน กับสถานการณ์ใดๆเลย พยายามที่จะ สร้างความ balance ให้อารมณ์และความรู้สึกของตัวเอง ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ราชาถือไม้เท้า และคุณก็ทำได้จริงๆ มีคนเคยบอกว่าคุณเก่งหรือเปล่า ถ้าคนที่เข้ามาชมช่องของแม่หมอบ่อยๆอ่ะ เชื่อได้เหอะแม่หมอชมคุณบ่อยๆ เพราะถ้าไพ่ราชินีถือไม้เท้า ราชาถือไม้เท้า สเตน เนี่ย ก้าวไม้เท้าอะไรแบบเนี้ย แล้วขึ้นบ่อยมาก เป็นไพ่ของคนเก่ง พลังงานของคนที่ต่อสู้กับชีวิต มาแบบโชคโชนแล้วเอาอยู่อ่ะ ไม่ได้แพ้ต่อชะตาชีวิต สู้มัน และชนะมันได้ตลอด แล้วก็ราชาถือดาบ และฉลาดหลักแหลมมากๆ มีไหวพริบ ไพ่ราชาราชินี ไพ่ราชาราชินี แล้วก็ The Empress แม่หมอว่าเก่ง เก่งรอบด้าน มีสติปัญญา เป็นหัวหน้า เป็นผู้นำ เป็น leader มีภาวะของการเป็นผู้นำสูงมาก justice แล้วก็ชอบความยุติธรรม ชอบ เขาเรียกว่าความถูกต้องอ่ะ ขอให้ถูกต้องอย่างเดียว ไม่เป็นไร ถ้าคนอื่นอ่ะทำไม่ถูกใจไม่เป็นไร แต่ขอให้สิ่งนั้นมันถูกต้อง ถูก เขาเรียกว่า ไม่ให้เดือดร้อนอ่ะ ไม่ให้เดือดร้อนใครเลย สมมติว่าคุณทำงานร่วมกันกับคนอื่นเนี่ย ภาวะของคุณเนี่ยนะ มีการทำงานร่วมกันกับคนอื่น แล้วคนรอบๆข้างอ่ะ เยอะมากๆในช่วงนี้ คุณจะพิจารณาว่าเขาไม่ได้ผิดศีลธรรมอะไร เขาไม่ได้ทำให้เราเดือดร้อนมากจนเกินไป ก็ปล่อยวาง คุณก็โอเค หยวนหยวน เขาก็ไม่ได้ผิดอะไรนี่ อะไรแบบนี้นะ คุณก็ปล่อยวางตรงนั้นได้ แต่ถ้าคนรอบข้างรอบตัวของคุณทำไม่ดี ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ทำให้หลายๆคนเดือดร้อนผิดศีลธรรมเนี่ย คุณจะรับไม่ได้ คุณจะกลายเป็นคนที่ใจร้าย คุณจะกลายเป็นคนที่ กล้าที่จะตัดคนพวกนี้ออกจากชีวิตได้ เพราะคุณรู้สึกมันไม่แฟร์ที่จะคบกับคนพวกนี้ ไม่แฟร์ที่จะคบกับคนคนนี้ ถึงแม้ว่าคุณจะตัดเขาไม่ได้ คุณก็จะต้องตักเตือน โดยที่คุณจะไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้เกรงใจอ่ะ เพราะคุณรู้สึกว่ามันจริงๆอ่ะมัน เขาเรียกว่าตัดไฟแต่ต้นลมเนาะ เนี่ยคุณจะเป็นคนแบบเนี้ย สภาวะของคุณน่าจะเป็นสภาวะของการที่ดูแลคนเยอะมากอะ ดูแลคนหลายๆคนอะ แล้วมันต้องเด็ดขาด คุณจะต้องเด็ดขาดกับหลายๆการตัดสินใจ แล้วส่วนใหญ่อะการตัดสินใจมันจะมาอยู่ที่คุณน่ะ ดังนั้นคุณจะไม่สนหน้าใครหน้าอะไร แต่ขอให้คนคนนั้นทำถูกต้อง ศีลธรรม ไม่เดือดร้อนอะไรแบบนี้คุณจะตัดสินได้ง่ายมาก และคุณจะไม่ได้แคร์ว่าเขาจะรักคุณหรือเปล่าชอบคุณหรือเปล่า เพราะอะไรรู้ไหมแม่หมอถึงพูดคำนี้ เพราะว่าบางคนไม่กล้าที่จะเตือน เพราะกลัวเขาไม่รัก เพราะกลัวเขาไม่ชอบ เลยไม่กล้าที่จะเตือนคนคนนั้น แต่คุณไม่ใช่ คุณอดไม่ได้อะ อย่างน้อยคนคนนั้นที่คุณเตือนไปเนี่ย เขาจะเกลียดคุณก็ตาม แต่คุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำมันถูกต้อง มันเหมือนเป็นบรรทัดฐานในการใช้ชีวิตของคุณเลย มันต้องอยู่บนพื้นฐานของศีลธรรม เพราะคุณผ่านกระบวนการการใช้ชีวิตเนี่ย คุณอาจจะเคยทำผิดมาแล้ว และคุณรู้ว่าการเดินทางที่ผิดมันเป็นแบบไหน ชีวิตมันย้อนหลัง ชีวิตมันเหมือนเดินถอยหลังหรือย่ำอยู่กับที่ หรือมันล้มลุกคลุกคลานจากการทำผิด ศีลธรรม จากการทำไม่ถูกต้อง ทำให้ตัวเองเดือดร้อน คนอื่นเดือดร้อนเนี่ย มันเป็นในรูปแบบไหนคุณรู้มาแล้ว คุณจึงกล้าที่จะบอกจะเตือนผู้คน โดยที่คุณรู้สึกว่าคุณปากร้ายแต่คุณใจดี คุณห่วงใยเขาจริงๆ คุณหวังดีกับเขาจริงๆ นั่นคือส่วนที่เป็นตัวตนของคุณ เป็นพลังงานของคุณ เป็นสถานการณ์ของคุณที่เกิดขึ้น ในวันนี้ มาให้ไพ่บอกเพิ่มเติมอีกสัก3ใบนะคะ ไม่หมอหยิบไม่หมด ไพ่ Six of Pentacles Four of Pentacles คุณชอบช่วยเหลือด้วย แล้วก็ ถ้าคุณช่วยเหลือคนอื่นมา มากมาย อาจจะไม่ได้ช่วยเขาในเรื่องของเงิน แต่คุณเชื่อไหมว่าผลที่มันจะได้รับในตอนนี้ คุณจะได้รับผลตอบแทนที่ดี จักรวาลจะส่ง การ support ทางด้านการเงิน ทางด้านความช่วยเหลือในหลายๆช่องทางเลย คุณจะได้รับการช่วยเหลือ และการช่วยเหลือที่คุณได้รับเนี่ยนะ คุณก็จะไปส่งต่อให้กับผู้คนมากมาย ให้เขาได้รับการช่วยเหลือต่อไปอ่ะ มันเหมือนเป็น ลูกโซ่ของความดีงาม ห่วงโซ่ของความดีงาม Nine of Cups Nine of Cups นะคะ Nine of Cups แล้วก็ Page of Cups Ace of Cups ไพ่ถ้วยขึ้นทั้งหมดในการ ที่แม่หมอออกมา ปิดไพ่ทาโร่นะ ใต้สำรับเป็น3เหรียญ ใต้สำรับเป็น3เหรียญ บอกได้เลยนะว่าหลังจากนี้ต่อไปอ่ะ คุณจะตามหาความรู้สึกของตัวเองได้ดีมากๆ รู้จิตรู้ใจตัวเอง และที่สำคัญไม่หลอกตัวเอง ไม่พยายามกดดันตัวเอง รู้ว่าจุดไหน คุณมีความสุขที่สุด จุดไหนที่คุณสบายใจที่สุดคุณจะไปจุดนั้น เหมือนคุณทนุถนอมหัวจิตหัวใจตัวเองได้ดีมากๆ และปัญหามันจะไม่เกิด ถ้าใครหลายๆคนน่ะรู้ว่าเราไม่ชอบอะไร รู้ว่าเราไม่อยากที่จะไปอยู่ในสภาวะไหน เราจะไปรู้เหตุของมันแล้วเราจะไม่สร้างเหตุนั้น นั่นแหละคือการทนุถนอมหัวจิตหัวใจ ไม่ค่อยฟูมฟาย ไม่ค่อยปล่อยให้ตัวเองเครียด ไม่ค่อยปล่อยให้ตัวเอง ต้องมาแอนตี้กับอะไรสักอย่าง หรือมาตัดสินอะไรสักอย่างกับเรื่องที่มันไม่จำเป็นจริงๆอ่ะ คุณจะเคลียร์ energy ตัวเองจากความไม่จำเป็นนั้นออก แล้วก็จะเหลือไว้ซึ่งความรู้สึกดีๆที่คุณต้องการจริงๆ เขาเรียกว่ารู้เนื้อรู้ตัวรู้จิตรู้ใจตัวเอง ทนุถนอมหัวจิตหัวใจของตัวเอง พอคุณทนุถนอมหัวจิตหัวใจของตัวเองได้ปุ๊บคุณจะไม่ทำลายหัวจิตหัวใจคนอื่น เพราะคุณรู้สึกว่าการถนอมน้ำใจกันเป็นเรื่องที่ถูกต้อง เพราะคุณก็เริ่มจากการถนอมน้ำใจตัวเองก่อน คุณเห็นตัวเองเป็นแบบไหน ความรู้สึกของคุณเป็นแบบไหน คุณต้องการแบบไหน คุณมองคนอื่นเขาก็ต้องการแบบเดียวกัน แต่คนอื่นการที่ต้องการแบบเดียวกันเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้รู้จุดในการแบบไปตัดต้นตอเหตุแห่งทุกข์หรือเหตุแห่งปัจจัยที่มันลบๆออก ก็ตามนะ แต่คุณก็รู้สึกว่าคนเราทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันคือรู้สึกอยากได้ความสบายใจ แต่ในตอนนี้คุณรู้ กุญแจแล้วว่าจะสบายใจได้ยังไงเอาจริงๆคุณเข้าใจไหม คนส่วนใหญ่อะเขาอยากได้ความสบายใจแต่เขาไม่ได้ไป ลบต้นตอแห่งเหตุปัจจัยที่สร้างความทุกข์ไง เขาก็เลยไม่ได้ความสบายใจอยู่ตลอด แล้วก็วิ่งตามหาความสบายใจตลอด แต่คุณไม่ใช่ คุณเป็นคนที่รู้เหตุปัจจัยแล้ว รู้เหตุแห่งทุกข์ เลยตัดเหตุแห่งทุกข์นั้นออก ยิบยิบย่อยๆก็ตัดหมดอะไม่เฉพาะแค่เรื่องใหญ่อะเรื่องจะจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆคุณตัดออกหมดเพื่อให้จิตใจสบายที่สุด เขาเรียกว่าคนเห็นเหตุแห่งทุกข์ คนรู้จัก สัจธรรมของชีวิต การก้าวเดินในเส้นทางของคุณในช่วงนี้เป็นการก้าวเดินที่มีความระมัดระวัง เป็นการทบทวนตัวเอง หันกลับมาทบทวนตัวเอง แล้วก็มาระมัดระวังในการเดิน ระมัดระวังในการใช้ชีวิตมากขึ้น ระมัดระวังความรู้สึกที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวเองมากขึ้น เพื่อที่จะได้พัฒนา คุณอยากจะเติบโต ในสายอาชีพของคุณ คุณอยากจะเติบโตบนโลกมนุษย์ใบนี้ ได้อย่างสง่างามในแบบฉบับของคุณจริงๆ และคุณก็เห็นกุญแจสำคัญแล้ว คุณรู้เหตุรู้ปัจจัยแล้ว ช่วงนี้แม่หมอจะอ่านไพ่เสียงค่อยๆนะ แต่จริงๆไม่ได้เป็นไร เพราะว่า มีคนเข้ามาทำงานข้างๆบ้านไง แม่หมอต่อเติมบ้านเล็กน้อย ก็เลยไม่อยากรบกวน เสียงดังจะเกินไป ไพ่ Oracle แนะนำอะไรเพิ่มเติมคะ ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณนะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาสำคัญ Divine Timing จริงๆ เป็นช่วงเวลาสำคัญของคุณจริงๆ และที่แม่หมอเห็น คุณเชื่อสัญชาตญาณของตัวเองไหม ถ้าคุณเชื่อสัญชาตญาณของตัวเอง คุณตามสัญชาตญาณนั้นไปได้เลย หนังสือเล่มไหนที่คุณอยากอ่าน คุณซื้อมาอ่าน คลิปไหนที่คุณอยากดู คุณก็ดู ความรู้แบบไหนที่คุณต้องการศึกษา คุณก็ศึกษา สัญชาตญาณของคุณมันจะเด่นชัดมากๆในช่วงนี้ ฟัง เขาเรียกว่าฟังข้างในของเราอะ ฟังสัญชาตญาณ ฟังความรู้สึก มันจะนำเราไป จะชัดเจนมากๆสำหรับคุณนะ บางครั้งบางเรื่องคุณไม่ชอบหรอกนะ แต่คุณช่วงนี้คุณรู้สึกคุณชอบมากๆอะ บางคนไม่ชอบจิตวิญญาณ ไม่ชอบไพ่ยิปซี ไม่ชอบอะไรแบบเนี้ย แต่อยู่ดีๆก็รู้สึกแบบ เหมือนหลงเสน่ห์ เหมือนชอบเกี่ยวกับไพ่ยิปซี ชอบเกี่ยวกับ การทำนาย เนี่ยแม่หมอยกตัวอย่างนะ มันก็เป็นเกี่ยวกับสัญชาตญาณของคุณน่ะดึงมา อย่างน้อยคุณไม่จำเป็นจะต้องเป็นหมอดู แม่หมอพ่อหมอก็ได้ แต่สัญชาตญาณของคุณนำมาให้เข้าใกล้ความเป็นตัวตนของคุณ เริ่มที่จะเข้าใกล้ เริ่มที่จะเข้าใจ และเชื่อได้เถอะว่า สังคมที่คุณอยู่ในตอนนี้ สังคมที่คุณรู้สึกดี กลุ่มคนสังคมหรือ เขาเรียกว่าอะไรอะความรู้จากแหล่งบางแหล่งที่มันเฉพาะจริงๆอะที่คุณกำลังเข้ามาอยู่ในความรู้นี้เนี่ย และจะเกี่ยวข้องกับคนหลายๆคนด้วยเนี่ย มันคือเส้นทางของคุณ มันคือการที่คุณจะได้ใกล้ชิดตัวตนที่แท้จริงของคุณ คนทุกคนอยากใกล้ชิด อยากรู้ว่าตัวเองเป็นใคร อยากรู้ว่าเราเกิดมาทำไม คุณกำลังใกล้เข้าไปหาคำตอบตรงนั้นได้ และนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุด คุณเข้าใกล้ตัวตนที่แท้จริงของคุณ แล้วมันจะชัดเจนมากยิ่งขึ้น ให้เวลากับมัน เรียนรู้กับมันเพิ่มเติมไปเรื่อยๆ ฟัง ความรู้สึกของตัวเอง สังเกตความคิดของตัวเอง และสังเกตอารมณ์ของตัวเอง มันเป็นช่วงของการทบทวนและสังเกตตัวเอง ช่วงนี้นะ และคุณจะได้คำตอบ นี่คือสิ่งที่คลิปนี้อยากจะบอกพลังงานของคุณ นะคะ แม่หมอก็หวังว่าคุณจะชอบ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วย ในการทำคลิปออกมาในแต่ละวันแต่ละวันนะ พลังงานมันอาจจะ เหมือนบ้าง เหมือนพวกคุณบ้าง หรือไม่เหมือนในแต่ละวันบางทีมันช่วงจะเป็นช่วง ทางด้านการเงินบางทีก็ช่วงจิตวิญญาณ บางทีก็ความรัก มันก็แล้วแต่พลังงานของใครจะเข้ามา พลังงานของพวกคุณจะเข้ามาช่วงไหน เป็นแบบไหนกันบ้าง ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องไว้ให้แม่หมอด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจ คุณคือพลังงาน ที่ดีที่สุดของแม่หมอ คุณคือเพื่อน ที่ดีที่สุดของแม่หมอ เติบโตไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ